เชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
เออ จังเลย แต่ฮัทเชยเดี๋ยวนี้มันมีแต่ พี เอ็ม นะ
ไม่มีใครเอ่ย พีเอ็ม
เออ
ล้วนๆ คุณผู้ชมค่ะ พีเอ็ม
จริง
สองจุดห้า มาเต็มเลยค่ะแม่แจ๊จ๋า
ฝุ่นน่ะ
comeback มาทำอันตรายกับรูจมูกพวกเรากันอีกแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดเกิดขึ้นเรื่องนี้กับน้องณิชาณัฐณิชาค่ะ เจอฝุ่นพิษเนี่ยเต็มเต็ม
อืม
เลือดฝอยในตาแตก
อุ๊ย เหรอ?
เออคนแพ้มันก็แพ้คุณผู้ชมค่ะเจ้าตัวเปิดใจกับนักข่าวมาบอกว่าสาเหตุที่ตาช่วงนี้หนูตาบวมๆบ้างอะไรบ้างน่าจะมาจากการเดินทางไปต่างประเทศบ่อยแล้วพอเจออากาศที่ไม่เหมือนเดิมก็ส่งผลกระทบไปกับตาแห้งแล้วก็โรคภูมิแพ้ที่ตัวเองเป็นอีกที่สำคัญกลับมาเมืองไทยเจอ พี เอ็ม สองจุดห้าแบบมหากาฬเลยนะคุณ
เออ ค่ะ
เส้นเลือดฝอยในตาแตกไปเลยจ้ะแล้วก็เป็นแผลแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นี่แหละแล้วเจ้าตัวก็กระซิบเพิ่มเติมมาอีกว่าชีวิตหนูพี่ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอภัยของฝุ่นที่รุนแรงเท่าครั้งนี้มาก่อน
โอ้โฮ อืม
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยส่วนเรื่องการดูแลรักษาณิชาบอกว่าคุณหมอก็ให้หยอดตาทุกวันเนาะหยอดน้ำตาเทียมแล้วก็ขอให้พักผ่อนให้เพียงพออย่าออกไปเจอฝุ่นบ่อยๆนะ
อืม
อาการก็อาจจะดีขึ้นตามลำดับค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังแดงอยู่เลยค่ะ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็น น่าจะเป็นเพราะว่ามีเดินทาง แล้วมีการแบบปรับเวลาแล้วตาแห้งมาตั้งแต่ตอนที่อาจจะแบบเวลาเปลี่ยนเลยอะค่ะ แล้วพอกลับมาที่ไทยอ่ะก็มาเจอฝุ่นหนักมาก ก็เลยบวกสองอย่างเข้าพร้อมกันเป็นทั้งภูมิแพ้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดตาเขาเรียกว่าเส้นเลือดฝอยของตาแตกอะไรเงี้ยค่ะ ฝุ่นเราค่อนข้างแรงอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ <laughs> เพราะว่าหนูเองก็ไม่เคยเป็นเหมือนกัน นี่ก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าแบบอุ้ยตื่นเช้ามาแล้วทำไมมันเกิดแบบนี้ขึ้นได้อะไรเงี้ย จริงๆตอนนี้ก็คือต้องต้องหยอดน้ำตาเทียมเยอะๆอย่างที่หมอบอกค่ะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เท่าที่ทำได้
เออก็ต้องพักผ่อนกันเยอะๆขึ้นนะะเรื่องสุขภาพผ่านไปเรื่องความรักกันบ้างดีกว่ากับพี่โตโน่เนาะน้องณิชาบอกว่าตอนนี้เอาจริงพักหลังๆมาไม่ค่อยได้เจอกันเลยอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือต่างคนต่างทำงานค่ะว่างก็ไม่ตรงกันสักทีถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ค่อยได้เจอกันนะพี่ๆ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงฝ่ายชายเขาไม่หายเงียบนะจ๊ะยังเสิร์ฟแคปชั่นหวานๆบอกคิดถึงสาวณิชาออกสื่อไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปค่ะคือคนมันคิดถึงอะเนาะจะเก็บไว้ในใจคนเดียวได้ยังไงงานนี้น้องณิชาจะว่ายังไงมันหายเหงาได้ไหมข้อความพี่โตโน่อะ
อ๋อ อื ม
ก็จะมีเป็นบางช่วง เพราะว่าหนูก็เพิ่งแบบบินไปทำงานอะไรอย่างนี้ด้วย มันก็อาจจะเจอกันน้อยหน่อย แล้วพี่โน่ก็เปิดหนังแล้วถ่ายหนังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาอาจจะคลาดเคลื่อนกันนิดนึงอะไรตกใจนิดนึง <laughs> หมายถึงว่าก็แบบอู้มาแบบนี้แล้วเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ก็น่ารักดีค่ะ น่ารัก น่ารักไหมล่ะ <laughs>
นี่ยิ้มหวานขนาดนี้ถึงว่าไม่เจอกันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
อืมน่ารักเออ ค่ะ แต่เห็นเขาแวบไปที่สนามฟุตบอลอยู่นะพี่โตโน่เขาอยู่
ค่ะ นี่ไง
เอ่อ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซีไง
ทำไมถึงรู้แสดงว่าเราก็แวะไปเหมือนกัน
เออเราก็ไปดูเหมือนกัน บ้าง นักฟุตบอลเขาแบบเร้าใจอยู่นะ เออ